โอริโอยังกล้ากล้ากลัว โอริโอยังกล้ากล้ากลัวอ่ะลูกลงมา ยังกล้ากล้ากลัวโอริโอยังกล้ากล้ากลัวลงมาได้ไหมโอริโอดูโอริโอสิ อันนี้ น้องสุดท้อง น้องสุดท้องลงมาแล้วค่ะ เรียบร้อยต้นมันไม่สูงค่ะ อ่ะ ขานี้ครีมพี่ใหญ่ ดื้อสุดๆตัวนี้ ดื้อสุดๆเลยพี่ใหญ่เพื่อน ตัวใหญ่สุด ดื้อที่สุดด้วย ลงมาสิลูกน้องๆลงมาหมดละ หนูลงได้ไหม หนูลงได้ไหมคะ หรือว่าหนูยังไม่อยากลงหนูดื้ออยู่ น้องลงหมดละ น้องลงหมดแล้วนะคะ โอ้ยตาย <laughs> ภาพกีฬามันมัน เอาเอา แม่ความดื้อความซน เอา ดื้อซนความดื้อความซน ลงเรียบร้อย ดื้อซนจริงๆ ใครดื้อ ฟัดกันอีกละ ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามน้องๆที่ให้กำลังใจน้องๆขอบคุณมากค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ